อะไรอ่ะมาบ้านแล้วมีงานแต่งข้างบ้านพอดีอ่ะ
อุ๊ย
จริงทุกคนดูดิ วันนี้อัปเดตวันที่เท่าไหร่นะ แล้วทำไมมีงานแต่งอ่ะ โอเค อะไรครับ อ๋อโอเค
นะครับขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมสนุกกันในมือนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและที่สำคัญนะครับขอบคุณไปยังคุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพนะครับทีมงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุขุมสุขนมือนี้
มิถุนา
ได้เห็นบ้านใจนะครับทีมงานรถแห่ลำเพลินมิวสิกมาเสร็จของฉลองในงานมงคลสมรสนะครับงานแสดงความยินดีในมือนี้โอกาสหน้าพอกันไหมน้องพี่น้องเนาะเอาหน้าพี่เอาหน้าน้องในช่วงนี้ครับ โอ้ยินดีต้อนรับนะครับ CEO สุดหล่อนะครับ พี่ดิวธีรภัทรนะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงพอดีเลย ยกมือขึ้นมาไม้เป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นานดอกบานโอนไอ้สิย้อนกลับคืนมาไอ้ห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่ดอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะคนดี เขาไม่เคยเห็นตัวจริง คำอ่านสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 รถราที่แสนเติมยังอยู่ดีในดวงฤดี ยิ่งฟัง นางหอมดอกพยอมกลางเดือนสี่ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนา โอ้ยมาหอดช่วงล่าพอดี
อัปเดต27นะครับ 27
เมื่อใด หากคิดหอได้คืนเดือนง่ายให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง ดวงที่เกินอยู่ถึงฟ้า ที่สองทางอายก็สิเป่า แนมเบิ่งดาวดอกบ่ห่างดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองดาวต่างส่งใจ หา ก่อนจากเจ้าไปขอสั่งไว้ เนจักหน่อยเนจักหน่อยละเนเนจักหน่อย คิดฮอดรถแห่ลำดวนเทียงน้อยให้นานนาง
ล่าสุดเวลามันหมดแล้วแต่ต้องต่อเวลาชั่วโมงละ 5,000
เด้อจอมผ่านอย่าเฝ้า เปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ละหนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหลอกตาม
เกิดเหตุอุบิเหตุนะครับนักดนตรีมีงานต่อครับผม นักดนตรีมีงานเพราะเป็นอย่างดอกเดี๋ยวไอ้ซื้อเบียร์มาเลี้ยงอะไรดอก โอเคป่ะ โอเคครับขอบคุณนะ
แต่ว่านักดนตรีคนมีงานต่อครับ
เดี๋ยวขอเก็บก่อน
สำหรับผมกับ CEO CEO คนรอนะ
เข้าบ้านก่อน
บ่ยากเลยครับเรียนให้ก็ได้แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นเนาะนะครับ
ครับสบายดีเนาะ
เข้าใจกันเนาะครับเนาะทีมงานเจ้าภาพโอ้ขอโทษหลายๆด้วยครับทีมงานเจ้าภาพเด้อ นะครับมวนๆกันต่อซื้อเบียร์นั่งกินเล่นทาก็ได้เนาะมวนๆก็ได้ที่กันครับพี่น้องเฮาเอาสำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานรถแห่ลำดวนมิวสิกเฮานะครับขออนุญาตนะครับอำลาพระจากพี่น้องทีมงานเจ้าภาพ
อุ้ยถ่ายรูป งานแต่ง โอน มาถ่ายรูปเร็ว
นะครับทีมงานพี่น้องชาวสินไข่สุขุสุคน
อันนี้ก็คือน้องสาวที่แบบว่าบ้านติดกันกับพี่ดิวนี่บ้านพี่ดิวตรงนี้
โอกาสหน้ามีการมีงานคอยพบพ้อกันไหมเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
เอาคือทองแล้ว คือทอง ใส่เจ้าบ่าวอ่ะ
บ
เจ้าบ่าวโอเคอ่ะถ่ายรูปกับไอ้ก่อนฟื้นสุดเนี่ย ขอบคุณครับขอให้ปังๆเฮงๆนะครับจะเดือนแล้ว อันนี้เจ้าสาวนะเนี่ยทุกคนเจ้าสาวเดี๋ยวไอ้สิยางเลาะเฮียนได้บัดนี้พี่ดิวจะไปกลับบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อนเดี๋ยวมา
สนุกทั้งคืนเลย ใช่ไหม
ฮะ
สนุกทั้งคืน
เดี๋ยวหลักอ่ะเดี๋ยวแมตเตอร์สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ว่านั่นก็ได้รูปแล้ว
ได้เดี๋ยวไอ้ลาเอาครับอันนี้ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเอากระเป๋า
เจออย่าง
ผ่านๆครับ อุ๊ย อุ๊ยอะไรอ่ะสวัสดีคร
ดิว
ั บ
ลงทุนหน่อย
ฮะ
เอาตังค์มาให้พี่ลงทุนหน่อย
ทำอะไรกันน่ะเขาถ่ายคลิปกัน
ไม่ต้องถ่ายไปนะ ได้ยินไหมเอาตังค์มาลงทุนหน่อย ได้ยินไหม
ฮะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน นี่ทุกคน ป๊าบอันนี้มองล่างถ้วยล่างจาน เอาก็ใกล้บ้านพี่ดิวจริงๆนี่
ใกล้จริง
ใช่ เนี่ย มือเศร้าบ้านเฮาสิเมีย งานสุพรรณกินดองแสนลา คนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว นี่ไง ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาว บ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้ว คนที่สองแซวแซวเลยโทรมา คลิปเรียวที่ทุกคนชอบ ไม่ต้องเจาะจงอะไรมากมาย เป็นคลิปที่แบบ คลิปนี้น่าจะล้านวิวอ่ะน้องนีน่า
จริงจ้ะ
ป๊าดบ้านปลาไข่ผู้หลังไงเถอะ
หือ
บ้านปลาไข่จะเสร็จแล้วอ่ะ
อุ้ย สร้างไวมาก
เออ
ครั้งที่แล้วมายังเห็นแค่หลังคาเลย
เดี๋ยวพาไปอัปเดตเอ้า นี่ไง
เอ้า
มาเปิดบ้าน
บ้านคนสวยเนี่ย
เนี่ย
เอาว่างหนึ่งคือเต้นอยู่
เอามาเปิดเฮียนล็อก
วันนี้ 27 มิถุนายนนะครับ อัปเดตล่าสุดเลย 27 มิถุนามืออื่นไอซิไปปิดวงสาวน้อยเพชรบันแพง
เออ
พี่น้อง ใช่ก็เลยบินมา อากาศบ้านเขาก็ดีแต่ปะไข่
เออมันนั่นพายุเข้า
เออปืนเฮียนคืองามแต่อะ บ้านสวยมากนี่นี่เพื่อนดูโอ้โห บ้านสวยนะ โอเค เดี๋ยวไปอัปเดตบ้านคลิปหน้าหรือคลิปนี้
คลิปหน้า
คลิปหน้า เจอกันครับเดี๋ยว